สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้พันธกิจวีรยุทธ์ต่างใจเย็นมาพบ กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาหนุนจิตชูใจพี่น้องจากพระธรรมฟีลิปปีบทที่3ข้อที่10ถึง11นะครับ พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าข้าพเจ้าต้องการรู้จักพระคริสต์และมีประสบการณ์ในฤทธิ์อำนาจแห่งการคืนพระชนของพระองค์และร่วมสามัคคีธรรมในการทนทุกข์ของพระองค์เป็นเหมือนพระองค์ในการสิ้นพระชน เพื่อจะได้เป็นขึ้นจากตายโดยทางใดทางหนึ่ง พี่น้องที่รักครับพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะครับ สรุปใจความสำคัญว่า เปาโลอัครสาวก ได้กล่าวถึงความปรารถนาอันแรงกล้าของท่านที่จะรู้จักพระเยซูคริสต์อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ ท่านไม่ได้เพียงต้องการความรู้ทางทฤษฎีเกี่ยวกับพระคริสต์แต่ท่านต้องการประสบการณ์จริงที่สัมผัสได้กับฤทธิเดชในการคืนพระชนของพระคริสต์และต้องการมีส่วนร่วมในความทุกข์ทรมานของพระคริสต์ด้วย ท่านต้องการเป็นเหมือนพระคริสต์ในทุกด้าน ทั้งในความตายในการกลับคืนพระชนและเพื่อให้ชีวิตของท่านได้เป็นแบบอย่างของชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ผมเชื่อว่าพี่น้องที่กำลังฟังอยู่นะครับพวกเราทุกคนเนี่ยก็อยากจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นมากขึ้นและก็อยากจะรู้จักกับพระเยซูอย่างลึกซึ้งด้วยเช่นกันใช่ไหมครับใช่แล้วนะฮะขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับต่อไปนี้เป็นบทเรียนที่พระเจ้าทรงสอนเรานะครับหนึ่งครับ รู้จักพระคริสต์อย่างลึกซึ้ง มีความหมายว่าการรู้จักพระคริสต์ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ทางปัญญาแต่เป็นการสัมผัสประสบการณ์จริงกับพระองค์ การเรียนรู้พระคำของพระองค์การอธิษฐานและการใช้ชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์จะนำเราไปสู่ความรู้จักที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อเรารู้จักพระคำของพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานเราใช้ชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์ จะนำเราไปสู่การรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับพี่น้องครับเพราะความรู้ไม่ใช่เป็นความรู้ทางปัญญาเท่านั้นแต่เป็นความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์เกิดจากการกระทำของเราครับ ประการที่2นะครับประสบการณ์ในฤทธิอำนาจแห่งการคืนพระชนฤทธิอำนาจในการคืนพระชนของพระคริสต์สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างสิ้นเชิง พี่น้องครับเพราะว่ามันทำให้เราหลุดพ้นจากบาปและความตายและมอบชีวิตใหม่ให้เราการมีส่วนร่วมในฤทธิอำนาจ นะฮะ การมีส่วนร่วมในฤทธิอำนาจนี้นะครับจะทำให้เรามีพลังในการดำเนินชีวิต ตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับมีส่วนร่วมในฤทธิอำนาจของพระเจ้าทำให้เรามีพลังในการดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า ประการที่3นะครับร่วมสามัคคีธรรมในการทนทุกข์การเป็นคริสเตียนไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีวันเผชิญกับความทุกข์แต่พระเจ้าทรงใช้ความทุกข์เพื่อหล่อหลอมเราให้เข้มแข็งขึ้นเพื่อให้เรามีส่วนร่วมในความทุกข์ของพระคริสต์พี่น้องที่รักครับการยอมรับและรับมือกับความทุกข์ด้วยความเชื่อในพระเจ้าจะทำให้เรามีความหวังและความเข้มแข็ง การยอมรับนะเหมือนดังที่พระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อที่5ข้อที่6บอกว่าให้เราวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเรานะครับสุดใจของเราอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองแต่ว่าให้เรายอมรับนะยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าก็คือของเราเองนะครับแล้วพระเจ้าจะทรงทำให้วิถีทางของเราราบรื่นดังนั้นพี่น้องครับการยอมรับและรับมือกับความทุกข์ด้วยความเชื่อในพระเจ้าจะทำให้เรามีความหวังและเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งขึ้นอาเมนสรรเสริญพระเจ้านะครับประการที่4สุดท้ายนะครับ เป็นเหมือนพระคริสต์นะครับเป้าหมายสูงสุดของคริสเตียนคือการเป็นเหมือนพระคริสต์การดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์การแสดงออกถึงความรักความเมตตาและการให้อภัยจะเป็นพยานถึงพระเจ้าในโลกนี้ เมื่อเราบอกว่าเราอยากจะเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้นนั่น กำลังบอกว่าเราจะแสดงออกถึงความรักความเมตตาการให้อภัยและการเป็นพยานถึงพระเจ้าในโลกนี้นะครับ สรุปโดยรวมนะครับพระคัมภีร์ข้อนี้ กระตุ้นให้เรา แสวงหาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นและมุ่งมั่นที่จะเป็นเหมือนพระองค์ในทุกด้าน การรู้จักพระคริสต์การมีส่วนร่วมในฤทธิอำนาจของพระองค์ การยอมรับความทุกข์และการดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์คือสิ่งสำคัญที่พระเจ้าต้องการสอนเรา พี่น้องที่รักครับยังไม่จบเท่านี้นะครับวันนี้มีวิธีนะครับที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีอยู่5อย่างด้วยกันนะครับ1นะฮะอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยเราให้เข้าใจพระองค์มากขึ้นและเปิดใจรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ การเข้าใจพระองค์มากขึ้นหมายความว่า บางอย่างนะครับเราอาจจะเข้าใจ หรือเหตุการณ์บางอย่างไม่เข้าใจแต่ขอให้เราวางใจในพระองค์ก็เป็นพอนะครับพี่น้องครับประการที่2ศึกษาพระคัมภีร์ ให้เราอ่านและไตร่ตรองพระคำของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอคิดใคร่ครวญถึงพระคำตอนนั้นวันนั้นนะครับเมื่อวันนี้นะเรา เฝ้าเดี่ยวนะครับใน สมมติในบทวันนี้นะครับฟิลิปปีบทที่3ข้อที่10ถึง11เนี่ยก็ให้เราใคร่ครวญว่าเราจะได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้าได้อย่างไรนะครับ ประการที่3เข้าร่วมกิจกรรมของคริสตจักร นมัสการพระเจ้าและศึกษาผ่านกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ต่างๆนะครับ ให้เรานะฮะที่จะไม่รีรอเมื่อมีใครก็ตามชวนเราให้เข้าร่วมกิจกรรมของคริสตจักร ประการที่4นะครับปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าหมายความว่าให้เรานำสิ่งที่เรียนรู้จากพระคัมภีร์ไปใช้ในชีวิตจริงในชีวิตประจำวันของเราไปประยุกต์ใช้ไป adapt นะฮะใช้กับชีวิตของเราและประการที่5สุดท้ายนะครับพี่น้องครับแสดงความรักและความเมตตาต่อผู้อื่นนะครับเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงแสดงความรักของพระองค์ต่อมนุษย์โลกนะฮะต่อมนุษย์ทุกคนและขณะเดียวกันพระองค์ทรงเมตตานะไม่จะเป็นคนตาบอดคนหูหนวกนะครับผู้พิการนะฮะทางการได้ยินนะครับหรือว่า คนที่เดินไม่ได้คนง่อยนะฮะพระองค์ได้ทรงมีความเมตตาแม้กระทั่งหญิงม่ายเด็กกำพร้านะฮะหรือว่าผู้ที่ขัดสนนะครับนี่คือการที่เราจะได้มีส่วนร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นผ่านสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเราในวันนี้นะครับวันนี้ขอพระเจ้าได้โปรดทรงอำนวยพระพรชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับการหนุนใจและท่านจะมีวิธีการหรือแนวทางเพื่อจะรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างลึกซึ้งนะครับวันนี้วีรยุทธ์ต่างใจเย็นนะครับลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ขอพระเจ้าอวยพระพรสวัสดีครับ